ดูดวงชาวราศีพิจิก ต่อสู้กับคุณมามาก ครับอะไรต่อสู้กับคุณมาก็เทวดาไงครับ เทวดาประจำตัวของท่านยังร้องโห นะต่อสู้กับคุณมาโอ้โหชีวิตจะหนักหน่วงอะไรขนาดนี้ ครับศัตรูโมวานเจ้ากรรมนายเวรท่านเยอะเหลือเกินนะครับไปทำอะไรให้เขาเหรอตั้งแต่ชาติปางก่อน มันทั้งลุมด่าทั้งลุมถึงทั้งลุมเกลียดนะผมอิจฉามันเด่นมันเก่งเกินหน้าเกินตา ชาวราศีพิจิกมันหน้ามันไส้เหลือเกินทำไมเป็นแบบนี้นะผมชาวราศีพิจิกเทวดาของท่านน่ะสู้เต็มกำลังเลยนะ ครับร้องโห ไม่ไหวแล้วซี่แงแก นะดวงตาแบบนี้ของท่านยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญขอทำนายว่าดวงของท่านน่ะเป็นผู้สูงศักดิ์ เป็นไฮโซเป็นมีบุญกุศลวาสนานะครับทำตัวเรียบหรูนะผมจะใช้คำว่ามีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นมันก็ใช่มันมีความลักษณะพิเศษเป็นคนหล่อกว่าชาวบ้านเขาเป็นคนสวยเป็นคนโดดเด่นด้วยอำนาจ นะผมในลักษณะดวงชะตาของท่านเป็นแบบนั้น แต่ปัญหาต่างๆเนี่ยศัตรูโมมารที่เข้ามาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมเขาเห็นท่านนะจะบอกว่าได้ดีก็ไม่ได้เนี่ย มันก็จริงมันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ทุกเสมอไปทุกๆคนท่านก็ต้องแยกแยะให้ดีคนไหนดีกับท่านท่านก็ต้องนะครับดีกับเขากลับครับชาวราศีพิจิกเป็นคนรักเร็วนะครับแล้วก็โกรธเร็วแล้วก็หายเร็วด้วย นะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายฮ่าฮ่าฮ่า เทวดาประจำตัวยังโอ้โห ชีวิตอะไรจะขนาดนั้นแทบจะไม่ไหวแล้วนะลูกนะครับอดทนอดกลั้นนะช่วยกันแทบไม่ไหว ทั้งเรื่องคนผีปีศาจหรือเรื่องราวลี้ลับประเดประดังโอ้โห ชีวิตอะไรจะขนาดนั้นครบทุกด้านครบทุกรส นะผมตีลังกานะผมลื่นสไลเดอร์จะทำอะไรโอ้โหผ่านมาหมดแล้วนะลูกลูกทำได้ยังไง นะผมตอบได้นี้ไปดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเสริมพลังบวกกันมากนะครับ นะผมจะไปไหนมาไหนก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเทวดาร้องโอ้โหขอพักก่อนได้ไหมครับไม่ได้ท่านเทวดารีบแผ่บุญกุศลให้ท่านก่อนอิทังเมบุญญะพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้เทวดาทั้งหลายทั้งสากลพิภพ เทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน ขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด ครับต่อแต่นี้ไปลูกจะสู้ตายลูกจะไม่ยัวลูกจะไม่กลัวสิ่งใดลูกจะไม่ยอมแพ้ท่านเทวดาเป็นกำลังกองหนุนให้แก่ข้าพเจ้าปราบปีศาจโมมารปราบสิ่งชั่วร้ายภายในจิตใจปราบสิ่งที่ไม่ดีกับศัตรูโมมารศัตรูกลับกลายเป็นมิตร อย่าให้มีโทษอย่าเกิดโทษบ่เกิดไผ ให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วท่านจะได้หัวเราะ <laughs> มีความสุขเหลือเกินนะครับในชีวิตนี้ออกรถใหม่ป้ายแดง <laughs> มีความสุขเหลือเกินเพราะฉะนั้นจะเฮงจะรวยจะปังจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล <laughs> มีความสุขเหลือเกินเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต่อสู้กับคุณมามากนะผมชาวราศีพิจิกเทวดาก็ช่วยคุณสุดกำลังต่อสู้กับคุณมามากเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องเบาๆลงหน่อยนะคนไหนยอมได้ก็ยอมยอมให้เธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จะได้ไม่เหนื่อย นั่งเฉยๆไม่มีศัตรูมีความสุขกว่าเยอะนะครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะผมขอให้ท่านรวยรวยขอทำนายต่อแต่นี้ไปว่าคุณจะรวย นะครับผมรับฟังดูดวงชาวราศีพิจิกต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีพิจิก ดวงดาวส่งเสริมให้คุณกล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย และท้าทายตัวเองมากขึ้น ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์แม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่น และความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถฝ่าฟัน และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ด้านการงาน การงานในเดือนนี้จะมีความท้าทาย และยุ่งวุ่นวายพอสมควรคุณอาจต้องเผชิญกับงานเร่งด่วน หรืองานที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเข้ามาแทรกทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนงานที่วางไว้หนึ่งอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความยืดหยุ่นของคุณ การทำงานในช่วงนี้จะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการจัดการกับงานที่เข้ามาอย่างฉับพลัน คุณจะต้องทำงานแข่งกับเวลามากขึ้น ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและพยายามทำงานให้เสร็จ โดยเร็วอย่าผัดวันประกันพรุ่ง 2 นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข้อเสนอหรือโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจอาจเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งแม้จะทำให้คุณต้องทำงานหนักขึ้น แต่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในอาชีพ 3 ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามของคุณงานต่างๆ จะเริ่มลงตัวและมีความคืบหน้ามากขึ้น คุณอาจได้รับคำชมเชยหรือการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน1ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ เข้ามาอาจเป็นโบนัสเงินรางวัลหรือผลตอบแทนจากการลงทุน 4 นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภหรือเงินที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันคุณก็อาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือการซื้อสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิต 5 ดังนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและพยายามเก็บออมไว้บ้างสำหรับอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์การติดต่อกับต่างประเทศ หรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ 4 แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนมากขึ้น คุณอาจรู้สึกว่ามีงานและการบ้านเข้ามามากกว่าปกติทำให้ต้องจัดสรรเวลาให้ดี อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการจัดการเวลาและการทำงานภายใต้ความกดดัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ ในอนาคตพยายามทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลาและอย่าลืมแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนด้วย นอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกเหนือจากหลักสูตรปกติเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือการฝึกอบรมเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ 2 ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนคุณอาจได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือมีออเดอร์เข้ามามากขึ้น 4 ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์การติดต่อกับต่างประเทศ หรือสินค้าที่เกี่ยวกับความงาม และแฟชั่นมีแนวโน้มที่จะไปได้ดีเป็นพิเศษ นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะที่ดินต่างจังหวัดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ 4 อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรองรับยอดขายที่เพิ่มขึ้น และอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกับคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นควรวางแผนและเตรียมพร้อมสำหรับการขยายกิจการหรือเพิ่มกำลังการผลิตหากจำเป็น 5 สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งความท้าทาย และโอกาสสำหรับชาวราศีพิจิกแม้จะมีงานและความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพด้านการเงินมีแนวโน้มที่ดีแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาแม้จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะที่สำคัญส่วนผู้ที่ทำธุรกิจ หรือค้าขายมีโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จแต่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น ท้ายที่สุดการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและพร้อมปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ขอให้ใช้พลังงานบวก และความมุ่งมั่นของคุณในการฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาเพื่อสร้างความสำเร็จและความก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต ด้านการงาน การงานในเดือนนี้จะมีความท้าทายและยุ่งวุ่นวายพอสมควรคุณอาจต้องเผชิญกับงานเร่งด่วน หรืองานที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเข้ามาแทรกทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนงานที่วางไว้ 1 4 อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความยืดหยุ่นของคุณ การทำงานในช่วงนี้จะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการจัดการกับงานที่เข้ามาอย่างฉับพลัน คุณจะต้องทำงานแข่งกับเวลามากขึ้น ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและพยายามทำงานให้เสร็จ โดยเร็วอย่าผัดวันประกันพรุ่ง 4 นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข้อเสนอหรือโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจอาจเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งแม้จะทำให้คุณต้องทำงานหนักขึ้นแต่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามของคุณงานต่างๆ จะเริ่มลงตัวและมีความคืบหน้ามากขึ้น 4. คุณอาจได้รับคำชมเชยหรือการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาแม้จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะที่สำคัญส่วนผู้ที่ทำธุรกิจ หรือค้าขายมีโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จแต่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น ท้ายที่สุดการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ขอให้ใช้พลังงานบวก และความมุ่งมั่นของคุณในการฝ่าฟันอุปสรรค และคว้าโอกาสที่เข้ามาเพื่อสร้างความสำเร็จและความก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต